สิบอันดับพระปิดตายอดนิยม เนื้อผง หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี ธนบุรี พระปิดตาเนื้อผง หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี เป็นพระปิดตาที่มีความสวยงาม จนกลายมาเป็นพระปิดตาต้นแบบของพระวัดและพระเกจิต่างๆ ในรุ่นต่อมา อันดับที่สิบ พระปิดตามหาเสน่ห์ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พระปิดตารุ่นนี้นับเป็นพระปิดตารุ่นแรกของวัดประดู่ฉิมพลี โดยว่าจ้างให้วัดใหม่อมตรสเป็นผู้ผสมผง และกดพิมพ์องค์พระ โดยมีผงจากกรุพระสมเด็จที่ชำรุด กรุบางขุนพรหมผสมอยู่ด้วย หลวงปู่ได้ปลุกเสกพระปิดตารุ่นนี้นานถึงหนึ่งพรรษาเต็มๆ โดยเน้นด้านเมตตามหานิยมเป็นพิเศษ มีสองเนื้อคือ เนื้อผงเกสร สามหมื่นสามพัน องค์ และเนื้อผงใบลาน สามพัน องค์ อันดับที่เก้า พระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาเล็ก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สร้างพร้อมกับพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ มีสองเนื้อคือ เนื้อผงเกสรฝังตะกรุด หนึ่งพันสิบสี่ องค์ ไม่มีตะกรุด สามพันหนึ่งร้อยแปด องค์ ส่วนเนื้อผงใบลาน หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้า องค์ ฝังตะกรุดทุกองค์ พระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ ตุ๊กตาเล็ก นับเป็นพระปิดตารุ่นแรก ที่ทางวัดจัดสร้างขึ้นเอง โดยหลวงปู่ปลุกเสกหนึ่งพรรษาเต็มๆ อันดับที่แปด พระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระปิดตารุ่นนี้ สร้างพร้อมกับพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาเล็ก เป็นพระปิดตาแบบลอยองค์ ทั้งสองพิมพ์ มีรอยประกบด้านข้าง มีความสวยสง่างาม โดยเฉพาะพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง วางตั้งได้ จำนวนสร้าง หกพัน องค์ เนื้อผงใบลานออกสีเทาอย่างเดียว มีทั้งฝังตะกรุดเงิน และไม่ฝังตะกรุด อันดับที่เจ็ด พระปิดตาหลังยันนะทนะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระปิดตารุ่นนี้ สร้างพร้อมกับพระปิดตากนกข้าง มีเนื้อผงเกสร สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ องค์ และเนื้อผงใบลาน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ องค์ ฝังตะกรุดคู่ทั้งสองเนื้อ พิมพ์กรรมการ เนื้อผงใบลาน ฝังตะกรุดทองคำ และตะกรุดเงิน อย่างละหนึ่งดอก จำนวนสร้างไม่เกินหนึ่งร้อยองค์ และพิมพ์กรรมการพิเศษ ฝังตะกรุดทองคำสองดอก จำนวนสร้างไม่เกินสิบองค์ อันดับที่หก พระปิดตาหลังเต่า ยันตรีนิสิงเห ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระปิดตารุ่นนี้ สร้างหลังจากออกพระปิดตา จัมโบ้หนึ่งไปแล้ว โดยให้พระปิดตา หลังยันตรีนิสิงเหรุ่นนี้ มีลักษณะคล้ายกับพระปิดตาจัมโบ้หนึ่ง แต่มีขนาดองค์พระเล็กกว่า เมื่อกดพิมพ์ออกมาแล้ว ปรากฏว่าหัวเข่าขององค์พระ มีขนาดใหญ่เกินไป ดูแล้วไม่สมสัดส่วน จึงได้ยุติการกดพิมพ์ไว้ เพียง เก้าร้อย องค์ เนื่องจากองค์พระมีลักษณะอุ้มเล็กน้อย คล้ายหลังเต่า จึงเรียกพระพิมพ์นี้ว่า หลังเต่า มีเนื้อผงใบลานอย่างเดียว ฝังตะกรุดเดี่ยว และตะกรุดคู่ อันดับที่ห้า พระปิดตากนกข้าง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สร้างพร้อมกับพระปิดตา หลังยันนะทนะ มีสองเนื้อ เนื้อผงเกสร สร้างไม่บรรจุตะกรุด หนึ่งพันห้าร้อย องค์ พิมพ์กรรมการพิเศษ บรรจุตะกรุดทองคำหนึ่งดอก ตะกรุดเงินหนึ่งดอก สร้างห้าองค์ เนื้อผงใบลาน บรรจุตะกรุดเดี่ยว หกพัน องค์ บรรจุตะกรุดคู่ สี่พัน องค์ พิมพ์กรรมการ บรรจุตะกรุดทองคำคู่ สี่สิบ องค์ และพิมพ์กรรมการพิเศษ บรรจุตะกรุดทองคำและเงิน อย่างละหนึ่งดอก หนึ่งร้อย องค์ อันดับที่สี่ พระปิดตาจัมโบ้สอง หลังยันสุกิติมา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พิธีเดียวกับพระปิดตาปลดหนี้ สำหรับพระปิดตาจัมโบ้สอง มีขนาดเดียวกับพระปิดตาจัมโบ้หนึ่ง แต่มีรายละเอียดบนองค์พระมากกว่า มีสามเนื้อคือ เนื้อผงเกสร สร้าง สามพันห้าสิบหก องค์ เนื้อผงธูปกรรมฐาน สองพันเจ็ดร้อย องค์ และเนื้อผงใบลาน สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ องค์ อันดับที่สาม พระปิดตาเงินล้าน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระปิดตารุ่นนี้ เมื่อทางวัดนำออกมาให้เช่าบูชา ทำให้ได้รับเงินทำบุญจากพระพิมพ์ และพระพิมพ์อื่นๆ รวมกันแล้วเป็นเงินกว่าหนึ่งล้านบาท นับเป็นครั้งแรกที่ทางวัดมีเงินล้านบาท จึงเรียกชื่อพระปิดตารุ่นนี้ว่า พระปิดตาเงินล้าน จำนวนสร้าง เนื้อผงใบลาน ตะกรุดเดี่ยว สามพันเก้าสิบเอ็ด องค์ ตะกรุดคู่ ห้าร้อยสี่สิบแปด องค์ เนื้อผงเกสร ตะกรุดเดี่ยว สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ องค์ ตะกรุดคู่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า องค์ อันดับที่สอง พระปิดตาปลดหนี้ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระปิดตาที่สร้างพร้อมกับพระปิดตาพิมพ์ต่างๆ อีกหลายพิมพ์ โดยหลวงปู่ตั้งใจว่าจะปลุกเสกพระปิดตาชุดนี้ให้นานที่สุดจนครบห้าไตรมาส ช่วงเข้าพรรษาห้าปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แต่หลวงปู่ได้มรณภาพเสียก่อน เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ทำให้พระปิดตาชุดนี้ หลวงปู่ปลุกเสกได้สามพรรษา แต่ก็เป็นรุ่นที่หลวงปู่ปลุกเสกนานที่สุด พระปิดตาหลังยันนะ เนื้อเกสร ฝังตะกรุดสองดอก สร้าง สามพัน องค์ เนื้อเกสรแช่น้ำมนต์ และไม่แช่น้ำมนต์รวมกัน พระปิดตาหลังยันนะ เนื้อเกสร ฝังตะกรุดสามดอก สร้างประมาณ สิบถึงยี่สิบ องค์ ฝังตะกรุดห้าดอก สร้างสามองค์ พระปิดตาปลดหนี้ หลังยันนะ เนื้อผงใบลาน ตะกรุดเดี่ยว สร้าง สองหมื่นสองพันสี่สิบ องค์ พระปิดตาปลดหนี้ หลังยันตรี มีเนื้อเดียว เนื้อผงใบลาน ตะกรุดเดี่ยว สร้าง หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย องค์ อันดับที่หนึ่ง พระปิดตาจัมโบ้หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ออกให้บูชา ในโอกาสทำบุญครบ เก้าสิบ ปีของหลวงปู่ ลักษณะองค์พระมีความใหญ่เป็นพิเศษ เมื่อเทียบกับพระปิดตารุ่นต่างๆ ของหลวงปู่โต๊ะหรือพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆ ด้านหลังเป็นยันตรี ลักษณะอุมากมีสามเนื้อคือ เนื้อผงใบลาน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง องค์ เนื้อผงเกสร ห้าสิบเจ็ด องค์ และเนื้อผงพระสมเด็จเยือนอินเดีย สิบหก องค์ ทุกองค์มีเส้นเกศาของหลวงปู่ ผสมอยู่ด้วย